ในคลิปนี้เราจะไปทำมอสเจลกันนะครับ หรือเป็น moss jelly ต้นมอสเกือบทุกชนิดเลยเอามาทำวิธีการนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้เป็น phoenixmoss หรือว่ามอสขนนก ผมใช้ 2 ชนิดด้วยกันครับ มอสขนนกแบบใหญ่กับแบบเล็ก size mini จะได้เฉลี่ยเฉลี่ยไปดูเป็นธรรมชาติดี ผมใช้ผงวุ้นนะครับ ห้ามใช้เจลาติน เจลาตินจะละลายหายกลายไปเป็นน้ำเลย ผงวุ้นมีความคงทนมากกว่า ผมก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับ ถ้าใครมีหม้อไปตั้งไฟก็ดีเลย ก็ใส่ผงวุ้นเข้าไปคนให้ละลาย มันก็จะได้เนื้อที่เนียนมากๆ แต่สถานที่ของผมไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ ผมก็จะใช้การต้มกาน้ำร้อนเอา ผสมในถ้วย ใส่ผงวุ้นเข้าไป สักช้อนเล็กๆก็พอครับ ตามแต่ปริมาณน้ำ แล้วก็คนให้เข้ากัน ผมใส่น้ำแข็งเข้าไปเพื่อจะให้มันเย็นเร็ว จะได้ไม่ร้อนเกินไป แล้วค่อยใส่ปุ๋ยน้ำลงไปไนโตรเจนเพิ่มไปสัก 2-3 หยดครับ จะได้มีสารอาหารให้ต้นมอสมันโตเร็วๆ จากนั้นไปแช่ตู้เย็นสัก 10 นาที ตอนรอผมก็เอามอสทั้ง2ชนิดมาหั่น เราใช้เป็นอุปกรณ์ที่คมๆนะครับ เป็นมีดหรือว่าคัตเตอร์ หรือว่ากรรไกรก็ได้ หั่นให้ละเอียดเลย หลักๆแล้วเนี่ยก็พยายามอย่าให้มอสมันช้ำเกินไป อย่าไปขยี้ อย่าไปขยำมัน ตัดแบบคมๆ มันจะได้งอกได้ง่ายๆครับ เมื่อเสร็จแล้วผมก็จะไปเอาวุ้นที่มันเริ่มแข็งนิดๆเนี่ยมาผสมกับมอสเลย เทลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน ปริมาณของวุ้นกับมอสก็ต้อง balance ให้ดีๆนะครับ วุ้นก็ต้องไม่เยอะเกินไป มอสก็ต้องไม่น้อยเกินไป แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้อีกสักครึ่งชั่วโมง และจากนั้นครับ เดี๋ยวเราจะเอามอสเจลหรือ moss jelly อันนี้ไปแปะตามจุดต่างๆที่เราได้ดีไซน์ไว้ ผมจะไปแปะไว้บนขอนไม้ กิ่งไม้และต้นไม้ต่างๆ ในตู้นี้ ตู้นี้ขนาด 60p นะครับ ไซส์ 60 เซนก็มีขอนไม้อยู่ 4-5 อัน ผมก็พยายามจะทามอสเจลลงไป อุปกรณ์ที่เหมาะสมก็จะเป็นพวกตะเกียบ แล้วก็ forceps เราก็ใช้ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดเลย ทาลงไปให้ทั่วเลย ของผมเนี่ยทาไปเกือบทั้งต้นไม้เลยครับ เจลกับมอสมันจะ balance กันเอง มีจุดที่มีเชื้อของมอสอยู่บ้าง บางจุดก็มีแต่วุ้น แต่หลักๆแล้วถ้าวุ้นเยอะมันก็จะได้ความชุ่มชื้นเยอะครับ ทำให้มอสเนี่ยรอดเยอะมากกว่าวุ้นน้อย เมื่อเสร็จแล้วผมก็จะสเปรย์ลงไปครับ เราต้องสเปรย์เช้าเย็นเลย ไม่ให้มันแห้งครับ ถ้ามันแห้งเกินไปเนี่ยโอกาสรอดมันก็จะน้อย ทีนี้ผมก็เอาตัวฟิล์มยืดมาปิดไว้คุมความชื้นไว้ ใช้เป็นฟิล์มแบบที่ใช้กับอาหารก็ได้ เปิดไฟ 10 ชั่วโมงต่อวันครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตู้นี้จะเป็นยังไงบ้าง มอสจะขึ้นแบบที่เราต้องการไหม